สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้นะครับผมเลือกเอาหนังสือที่ชื่อว่า Seriously Happy หรือว่าชื่อภาษาไทยว่า วิธีคิดแบบสุขจริง วงเล็บไม่ใช่เล่น เล่มนี้เขียนโดยคุณเบนอันดริวนะฮะ ก็หนังสือเล่มนี้ครับจะเป็นหนังสือแนวเกี่ยวกับปรัชญานะครับ แต่ว่าจะเป็นการที่รวบรวมครับเอาแนวคิดปรัชญาโบราณเนี่ย มาย่อยให้เข้าใจในแบบง่ายๆนะฮะซึ่งก็คือแต่ละปรัชญาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงลึกนะ แต่ว่าจริงๆแล้วผมอ่านแล้วผมชอบนะครับ เพราะว่า มันแบบเหมือนกับเขาสรุปเอา เนื้อหาในแต่ละปรัชญาเนี่ยเนื้อหาหลักๆนะครับมา เป็น10ปรัชญาเลยนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยครับในบทนำเนี่ยคุณเบนเนี่ยครับผู้เขียนเนี่ยเขาเล่าถึงชีวิตตัวเขาเองครับที่ ในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ย เคยตกอยู่ในวังวนของความคิด วิตกกังวลแล้วก็อาการแพนิคนะฮะอาการตื่นตระหนกเนี่ย ขั้นรุนแรงเลย รุนแรงขนาดไหน รุนแรงขนาดที่เรียกได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยครับ นั่งอยู่บนโซฟาในบ้านอยู่ดีๆเนี่ย จู่ๆเนี่ยครับก็เกิดความกลัวแล้วก็ความวิตกแบบที่ว่า มันราวกับว่าตัวเขาเนี่ยกำลังกระโดด ดิ่งพสุธาลงมาจากเครื่องบินเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือแบบ มันเกิดขึ้นแบบ หาเหตุผลไม่ได้อะครับอยู่ๆก็เป็นขึ้นมานะครับ หรือว่าแบบอาจจะเปรียบเทียบได้ว่า เหมือนคนกำลังจะจมน้ำอะครับ แล้วความสุขเนี่ยก็ถูกปิดกั้นโดยอาการวิตกจริตแบบเนี้ย นะฮะอันนี้ก็คือผู้เขียนเล่าถึงชีวิตตัวเองครับ เขาก็เลยเอ๊ะแบบไม่ได้ละชีวิตอยู่แบบนี้ไม่ได้ละทำยังไงดี เลยลองไปค้นหาข้อมูลครับแล้วก็นั่งอ่านหนังสือแล้วเขาก็มาค้นพบว่า แนวคิดแบบปรัชญาโบราณเนี่ย น่าสนใจดีแล้วก็ มันน่าจะช่วยให้ตัวเขาเนี่ยดีขึ้นมาได้ เขาก็เลยไปเริ่มครับจากปรัชญาสโตอิกชื่อคุ้นๆใช่ไหมครับตอนช่วงนี้กำลังดังเลยนะฮะ ก็คือตัวคุณเบนเนี่ยครับหลังจากศึกษาปรัชญาสโตอิกไปได้เนี่ยเขาก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ เขาก็เลยคราวนี้ครับเฮ้ยแนวทางเนี้ยมันน่าจะ work แล้วล่ะเขาก็เลย ออกเดินทางไปทั่วโลกเลยครับเพื่อ ศึกษาปรัชญาอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปรัชญากรีกปรัชญาจีนปรัชญาพุทธนะครับ แล้วเขาครับที่สำคัญที่สุดคือเขานำมาทดลองใช้ครับ แล้วเขาก็ย่อยเป็นหนังสือเล่มนี้แหละครับให้เราได้อ่านกันนะ ปรัชญาแรกนะครับที่ผมเลือกมานะครับก็คือปรัชญาเซนนะครับเป็นลัทธิหนึ่งของ พุทธศาสนาครับซึ่ง เริ่มต้นพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นที่อินเดียใช่ไหมครับแล้วก็เผยแพร่มายังประเทศจีนนะครับถัดมาเนี่ย ก็มาถึงประเทศญี่ปุ่นครับ ทีนี้พอมาถึงญี่ปุ่นปุ๊บ ความเชื่อทางพุทธนะครับมันก็ผสมเข้ากับ ธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่นครับ มันก็เลยกลายเป็นลัทธิเซนนะฮะที่ถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เองครับ เซนเนี่ยหมายถึงการทำสมาธินะครับก็คือการตระหนักรู้ ซึ่งหลังจาก สาวกเซนเนี่ยฝึกสมาธิมามากพอครับ ผู้ปฏิบัติเหล่านั้นเองครับจู่ๆเนี่ยก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าแบบเหมือนปิ๊งแล้วก็รู้แจ้งขึ้นมา เข้าใจสิ่งต่างๆทั้งปวงเลยที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ภาษาเซนเนี่ยเขาเรียกภาวะนี้ว่า ซาโตรินะฮะจะเห็นได้ว่ามันเป็น ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้ครับก็ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็มีคำแนะนำนะครับขั้นตอนง่ายๆเลย ในการทำสมาธิแบบเซนนะครับก็คือ ข้อ1ครับ หาที่เงียบๆครับแล้วก็ ปล่อยตัวให้สบายๆ คุณจะนั่งหรือคุณจะนอนก็ได้นะครับไม่ต้องเกร็งนะฮะ2ครับ กำหนดลมหายใจครับแล้วก็คอยเฝ้าสังเกตมันนะครับลมหายใจเข้าออกนะฮะ3ครับ ระหว่างที่คุณกำลังทำสมาธิอยู่เนี่ยแน่นอนครับคุณก็จะใจลอยไปที่อื่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับให้ พอรู้ตัวปุ๊บเนี่ยก็ให้กลับมาครับเรียกตัวเองกลับมานะฮะให้รับรู้ถึงลมหายใจนะครับ4ครับ ให้ทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเริ่มแรกจาก5นาทีก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณอาจจะทำสมาธิแบบเคลื่อนไหวก็ได้นะครับอาจจะแบบถ้าใครสะดวกหรือใครชอบเนี่ย เดินช้าๆก็ได้หรือว่า แค่คุณเนี่ย เฝ้าสังเกต สิ่งรอบๆตัวนะฮะธรรมชาติรอบๆตัวก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปรัชญาเซน ถัดมาครับผมว่าคุณผู้ฟัง หลายๆคนเลยส่วนใหญ่ดีกว่าน่าจะไม่เคยได้ยินปรัชญาชื่อนี้ครับชื่อว่าปรัชญาซินิก นะฮะ คุณผู้ฟังเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจในตัวเองบ้างไหมครับ ตัวอย่างปัญหายอดฮิตเลยครับก็คือ การพูดบนเวทีนะครับการพูดในที่สาธารณะนะครับ การแบบ ตัดใจที่จะยกมือขึ้นถามนะครับหรือว่าการ แสดงความเห็นในที่ประชุมนะครับทำไมมันถึงยากมากนะครับ ถ้าสนใจครับผมจะพาไปรู้จักกับลัทธิที่ชื่อว่า ซินิกครับ ย้อนกลับไปที่ประเทศเอเธนนะครับที่เมืองเอเธนประเทศกรีซครับ400 ปีก่อนคริสต์ศักราชครับ มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับเรียกตัวเองว่าซินิกนะครับ โดยหัวใจของลัทธิเนี่ยก็คือการ พยายามที่จะควบคุมตัวเองครับโดยพยายามที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดนะครับแล้วก็พร้อมๆไปกับการฝึกจิตใจเนี่ยให้เข้มแข็งฮะ วิธีการน่าสนใจมากครับคือเขาก็จะทำพฤติกรรมที่อาจจะมองดูว่าแปลกๆนะครับยกตัวอย่างเช่น เปลือยกายครับ แล้วก็ไปกอดกับรูปปั้นในหน้าหนาวครับ หรือแม้แต่การกลิ้งตัวลงบนทรายในหน้าร้อนนะครับ การนอนบนพื้นน้ำแข็งนะครับ พวกเขาทำเรื่องแบบนี้ไปทำไมนะครับการทำสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกจิตครับแล้วก็การ เสริมสร้างความมั่นใจนะครับ นักปราชญ์ผู้โด่งดังของลัทธินี้ครับก็คือเป็นนักปราชญ์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่า ไดออจีนิสนะครับคนผู้นี้ใช้ชีวิตแบบสุดโต่งสุดๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างครับก็คือเขาเนี่ย จูงขวดโหลเปล่าๆเนี่ยแทนการจูงสุนัขครับ แล้วพาเจ้าขวดโหลเนี่ยไปเดินเล่นนะฮะ หรือแม้กระทั่งการกินเนื้อทั้งดิบๆนะครับคือเขาเชื่อว่าแบบ การทำแบบนี้มันเป็นการฝึกนะฮะการเป็นการฝึกจิตใจนะครับหรือว่าการแบบ ขับถ่ายในที่สาธารณะนะครับฟังดูเหมือนเพี้ยนใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเจ้าตัวเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยกำลังต่อต้านนะครับกฎเกณฑ์ของเมืองนะฮะ อันนี้ครับก็คือท้ายบทนะครับของแทบทุกบทเลยเนี่ยผู้เขียนครับเขาจะมีการ ทดลองนะครับก็คือเขาเนี่ยลองทำด้วยตัวเองเลยอย่าง ถ้าเป็นในเรื่องของปรัชญาซินิกเนี่ยผู้เขียนเขาก็จะเอาผลไม้ครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นแครอทเนี่ย พาเจ้าผลไม้เหล่านี้ครับไปเดินเล่นนะครับไปเดินเล่นในห้างที่ลอนดอนครับโอ้โหตลกไหมครับก็คืออันเนี้ยผู้เขียนเขาก็อย่างที่บอกไปนะครับเขาทดลองปรัชญาต่างๆเนี่ยกับตัวเองนะครับอันเนี้ยเขาก็ไปลองฝึกดูแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบ มันก็ช่วยทำให้เขาเนี่ย ไม่ตื่นกลัวนะครับจริงๆผมว่าคือเขาก็ตื่นกลัวไปแล้วแหละนะครับคืออายอันนั้นไปแล้วเนี่ย มันก็อายมากกว่าการไปยืนพูดละนะครับ โอเคทีนี้ ปรัชญาถัดมาครับเป็นปรัชญาของ โซกราติสนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเคยรู้จักกันนะครับก็เป็น ปราชญ์กรีกโบราณชื่อดังเลยครับเขาเกิดที่เอเธนเหมือนกันนะครับอยู่ในช่วง 469 ปีครับก่อนคริสต์ศักราช โซกราติสเนี่ยสร้างชื่อมาจากการ ตั้งคำถามกับทุกอย่างนะฮะทั้งธรรมชาติ ระบบของสังคมหรือว่าเรื่องของชีวิตหลังความตายนะครับโซกราติสเนี่ยเขาถูกประหารในวัย 70 ต้นๆนะครับเพราะว่าผู้มีอำนาจเนี่ย ต้องการที่จะกำจัดเขาครับโดยการให้ดื่มยาพิษนะครับ ซึ่งโซกราติสเนี่ยก็ยอมดื่มยาพิษแต่โดยดีนะครับ ตัวของเขาเนี่ยเชื่อว่าการตั้งคำถามเนี่ย จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจโลกรอบตัวซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการตั้งคำถามสไตล์ของโซกราติสเนี่ยจะเป็นการตั้งคำถามปลายเปิดครับ แล้วก็ยังเป็นการ สนทนานะครับแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับก็คืออันนี้เป็นแนวของโซกราติสนะฮะ การถามนะครับส่วนมากเขาจะถามไปโดยการหาจุดแย้งครับกับ วิธีการคิดหรือความเชื่อของคนนั้นๆนะฮะเพราะเขาเชื่อว่าการทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยจะทำให้แบบ คนเหล่านั้นได้ฉุกคิดกับแนวคิดตัวเองนะครับ ผู้เขียนเหมือนเดิมครับเขาก็ลองทำดูครับ เขาลองตั้งคำถามครับกับ เรื่องรอบๆตัวของเขาเองนะครับอย่างเช่น พีระมิดเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะครับหรือว่า ใคร เป็นผู้คิดค้นการศึกษาสมัยใหม่นะครับหรือแม้แต่กระทั่งว่า ใครเป็นคนคิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมา ก็ผู้เขียนเขาก็ ลองให้คุณเนี่ย ท้าทายดูครับท้าทายกับมุมมองความเชื่อของตัวคุณเองโดยมีเป้าหมายคือการ ตั้งใจนะครับที่จะ เรียนรู้นะครับในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมนะฮะก็คือแบบเหมือนให้เราเนี่ยพยายาม หาจุดแย้งความเชื่อตัวเองนะครับ ความเชื่ออะไรของคุณครับที่มีจุดขัดแย้งในตนเองนะฮะ คุณเนี่ย คิดผิดหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างดีกว่านะครับอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่รักความเท่าเทียมกันนะครับทุกคนต้องเท่าเทียมกัน แต่เวลาบางครั้งที่คุณได้เปรียบเนี่ยคุณก็โอเคนะครับอาจจะแบบ เรื่องง่ายๆอย่างเช่นการ ไป ปาดหน้าตอนที่แบบเหมือนจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นความไม่เท่าเทียมเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวคุณได้ประโยชน์คุณโอเคอย่างเงี้ย ก็คือเป็นแนวคิดโซกราติสว่าเขาก็ให้คุณ ลองแย้งความคิดตัวเองดูว่าเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยมันใช่เหรอคุณยึดมั่นในแนวทางนี้จริงเหรออะไรแบบนี้ครับ ถัดมาครับปรัชญายอดฮิตณปัจจุบันนี้ครับปรัชญาสโตอิกครับ ย้อนกลับไป300ปีก่อนคริสต์ศักราชครับ มีบุคคลที่ชื่อว่าเซโนนะครับ เซโนเนี่ยเซโนไม่ใช่แบบว่าแปลว่าไม่ว่าปฏิเสธนะครับเป็นชื่อเขานะครับ เซโนเนี่ยครับ เขาเป็นผู้โชคร้ายครับก็คือเกิด เรือขนสินค้าของเขาเนี่ยล่มนะครับคิดว่าเขาน่าจะเป็นพ่อค้านะครับ ทำให้เซโนเนี่ยครับเรียกเซโนดีกว่าอย่าเรียกเซโนเลยนะครับเซโนเนี่ยครับสูญเสียทุกสิ่งไปนะครับจากการที่เรือล่มครั้งนั้น จากนั้นเนี่ยครับเขาก็มาถึงเมืองเอเธนนะครับเมืองเอเธนอีกแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มศึกษาครับเริ่มสนใจปรัชญาโดยหวังว่าจะหาทางรับมือกับความทุกข์นะครับที่เกิดจากการสูญเสียทุกอย่างนะครับทีนี้ น่าจะเป็นนักเรียนที่เก่งทีเดียวนะครับหลังจากศึกษาปรัชญาครับจนเขาเนี่ยรู้สึกมั่นใจละ เซโนเนี่ยก็เลยเปิดสำนักของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับ ก็เป็นสำนักสโตอิกเนี่ยแหละครับ ปรัชญาสโตอิกของเซโนเนี่ยครับก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากกรีกเนี่ยครับข้ามไปจนถึงโรมนะครับ แม้แต่จักรพรรดิของโรมครับมาคุสออเรริอุสนะครับอันนี้เป็นจักรพรรดิชื่อดังนะครับก็กลายมาเป็นสาวกซึ่ง เขาผู้นี้เองครับเป็นผู้ที่ช่วยทำให้สโตอิกเนี่ย โด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วเลยนะครับ ชาวสโตอิกเนี่ย เชื่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยมันไม่สำคัญหรอก ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย จะตอบสนองกับมันอย่างไรต่างหากนะครับ เมื่อเผชิญหน้ากับอุปสรรคนะครับหรือเรื่องท้าทายหรือความล้มเหลวเนี่ย ให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ควบคุมได้ครับ ใส่ใจกับมันแล้วก็พยายามอย่าไปกังวลนะครับกับเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมนะครับ เรียนรู้จากเรื่องที่ผิดพลาดแล้วก็มองอะไรโดยการที่ ยึดกรอบแนวคิดแบบเติบโตเสมอนะครับอันนี้ก็คือเป็น บทสรุปแนวคิดแบบสโตอิกนะครับแบบสั้นๆนะครับจริงๆก็จะมี เนื้อหาเยอะแหละนะครับลองหาอ่านจากหนังสือเล่มอื่นดูหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับ ถัดมาครับเป็นปรัชญาของ อริสโตเติลนะครับอริสโตเติลเนี่ยก็เป็นปราชญ์อีกท่านหนึ่งที่เกิด ในช่วง 384 ถึง 322 ปีก่อนคริสต์ศักราชครับเป็นปราชญ์ยุคโบราณแล้วก็เป็นหนึ่งในนักคิดคนสำคัญที่สุดตลอดกาลเลยนะครับ อริสโตเติลเนี่ยเป็นคนที่มีผลงานโดดเด่นหลายแขนงครับไม่ว่าจะเป็นปรัชญานะครับเป็นจริยศาสตร์การเมืองชีววิทยาฟิสิกส์แล้วก็กวีนิพนธ์ด้วยนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเกิดในตระกูลแพทย์ครับแล้วก็มีฐานะนะครับก็เลยได้เข้าเรียนในสำนักของเพลโตนะครับเพลโตก็เป็นปราชญ์ชื่อดังอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอริสโตเติลเนี่ยครับจุดเด่นของเขาจะเป็นในเรื่องของเป็นเขาให้คำแนะนำในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ มีขั้นตอนดังนี้ครับ 1. อย่ารีบร้อนตัดสินใจนะครับให้ทบทวนแล้วก็ ใช้เวลาเนี่ยครุ่นคิดให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ 2. ครับ มองข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าเอาข้อมูลเนี่ยมากางดูก็ได้ถ้าเป็นแบบสมัยนี้ก็คือเหมือนแบบ ทำข้อมูลเป็นแดชบอร์ดแล้วก็มาดูแล้วก็ตัดสินใจด้วยข้อมูลนะครับ 3. ครับให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด 4. ครับให้คิดว่าใครเนี่ยได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจบ้างนะครับเพื่อนพี่น้องคนรู้จักนะครับ 5. ให้นึกถึงเรื่องราวประสบการณ์ในอดีตของเราถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะตัดสินใจนะครับ 6 ครับ ลองคิดดูว่าผลลัพธ์เนี่ย มันน่าจะเป็นยังไงนะฮะ 7. ให้พิจารณาเรื่องโชคด้วยนะครับทั้งโชคดีและโชคร้ายนะครับ ถ้าโชคเข้าข้างจะเป็นยังไงแล้วถ้าโชคร้ายจะเป็นยังไงนะครับ 8 ครับ ให้ตัดสินใจตอนที่สมองโล่งครับ อย่าไปตัดสินตอนที่เราอารมณ์ไม่ดีอยู่นะครับหรือว่าเหนื่อยนะครับถ้าเหนื่อยโกรธกลัวเศร้าเนี่ย ให้รอจนอารมณ์ปกติก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับอันนี้เนี่ยผู้เขียนก็แนะนำว่าให้ลองฝึกบ่อยๆครับแล้วตัวคุณเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดสินใจได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อคิดปรัชญาของอริสโตเติลนะครับ เล่มนี้ครับก็เดี๋ยวขอจบ EP 1ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเป็นหนังสือปรัชญาที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากเลยครับอ่านง่ายมากๆเลยครับแล้วก็ ผู้เขียนเนี่ยต้องบอกว่าตลกครับสำนวนแบบค่อนข้างฮาเลยนะครับเป็นการ สรุปปรัชญาต่างๆเนี่ยแบบเข้าใจง่ายๆครับ มีเยอะมากนะครับแล้วก็แบบ บางปรัชญาเนี่ยไม่เคยอ่านจากเล่มอื่นเลยนะครับแล้วก็ ทุกบทครับมีสรุปท้ายเล่มนะครับเป็นแบบ เหมือนเป็นเมโมว่าจะเอาไปใช้จริงได้ยังไงนะครับใครสนใจแนวปรัชญาครับเล่มนี้แนะนำมากๆเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปครับมันเป็นการที่ แนะนำคร่าวๆไม่ได้ลงลึกถ้าลงลึกต้องไปหาเล่มอื่นอ่านเพิ่มนะครับเดี๋ยวยังมีต่ออีก EP นึงนะครับอย่าลืมติดตามฟังกันครับสำหรับ EP นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ